ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า นั่นแหละครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทุกคนนะครับ ไปตีบอสกันนะครับผม ก็จะเป็นของ pokemon ตัวเดิมนะครับ ที่ผมตีไปเมื่อวานก็คือ ดีออกซิด นะครับผมนะ ตัวนี้จะแพ้ธาตุมืดใช่ไหมล่ะ เราก็ควรที่จะเอาธาตุมืดไปแล้วก็ เอาโดไซดอนไปเปิดตัวแรกดีกว่า มีตัวเดียวหรือ ก็เอาไป อุ๊บ โอเค มันไม่ได้แพ้มังกรนี่ จะเอามาทำไม เออ จะเอามาทำไม มันแพ้กิราติน่า กิราติน่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะมีธาตุมืดอยู่นะครับ มีหรือเปล่า เฮ้ย ธาตุผี อ่ะ ลองเอาไปดู อาจจะแพ้ธาตุผีด้วย ผมยังไม่เช็คด้วยนะครับว่ามันแพ้ธาตุอะไร ตัวนี้จะเป็นโลหะ อืม เดี๋ยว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  ปุ๊บ ไม่มีธาตุมืดอะครับทุกคน ธาตุมืด ธาตุมืด ผมว่าบังกีฬาต้องมีธาตุมืด เออ บังกีฬา มีอยู่ตัวหนึ่ง เออ นอกนั้นก็ไม่มี เอ้ย จะมีแค่นี้จริงหรือ งั้นก็เอาธาตุ ธาตุดินไป คาร์บิคอน เอาคาร์บิคอนไปก็ได้ อ่ะ เอาแค่นี้แหละ ไป ตัวแรก ตัวที่ผมจะเอาไปเปิดคือโดไซดอนนะครับผม ตัวนี้คือแบบว่าก็ได้ ไอ วี ร้อยด้วยไง โคตรโชคดี ไปเลยโดไซดอน ไปเลยลูกพ่อ เอฟ ซี เลยครับตัวนี้ ตัวนี้จะเน้นตีบอสด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างก็คือมันเป็นตัวที่ค่า stat ของพลังโจมตี แล้วก็ค่า stat ของพลังป้องกันเนี่ยเยอะพอควรด้วยนะครับ มันจะไม่แพ้ธาตุ เอ้า มันไม่แพ้ธาตุหินเหรอ เอ๊ะ ไม่แพ้ธาตุดินเหรอ อ้าว โอ้ เอ ไอ นึกว่าจะเอาตัวแบบตัวแพ้ธาตุมา สุดท้ายก็เอาตัวอื่นมาจนได้ คงจะแพ้ธาตุผีแล้วก็ธาตุมืดนะ ผมรู้แค่นี้แหละ สองธาตุนี้ เอากิราติน่ามาก็ ก็น่าจะใช้ในการตีบอสได้นะ ผมว่าผมน่าจะแนะนำสำหรับกิราติน่านะ ผมว่านะ ดูครับมันคือแบบตีไปเรื่อยๆเลยอ่ะ และคือ ดีออกซิดนะครับ ตีไม่เข้าด้วย ตัวนี้จะเป็นร่างปกตินะครับผม ถ้าร่างป้องกันผมก็ได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นร่างปกติ ผมได้ร่างป้องกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู โอเค ที วี สองพันสองร้อยครับผม ถ้าชนี่ออกมานะครับ ถือว่าดี เพราะว่าวันนี้ผมจะมาตีสองตัว สองตัวนะครับ ทุกคนย้ำว่าสองตัว โอเค ลูกอมประหลาดครับผม เฮ้ย จะขึ้นโฆษณาอีกแล้วเหรอ นั่นไง ขออภัยจริงๆครับ มันขึ้นแบบนี้คือตลอด ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุใด คือแบบมาทุกเรื่อยอะ เรื่อยเปื่อยอะ คือแบบน่าเบื่อครับผม อย่างเช่นเล่นเกมอยู่ดีก็ขึ้นอะ สิบสี่บอลครับ ถ้าใช้นี่ออกมาตัวที่สองนะครับ ก็ถือว่าดีนะ อันนี้คือตัวที่สองแล้วนะครับที่ผมได้ เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รอสักครู่ผมอยากปิดกล้องว่ะ โอเค เปิดมาไม่ได้ใช้นี่นะครับ บูทอากาศด้วย ชิปหายแล้วไง น่าจะตัวดีนะครับผม เครื่องทำไมมันกระตุกกระตุกค้างๆยังไงไม่รู้นะครับ โอ้โห ค้างครับ ค้างจริง ดีออกซิด บูทอากาศ ไม่ใช่นี่ครับ ตัวแรก ตัวนี้ก็จับเรื่อยเปื่อย <laughs> จับไม่เป็นด้วยประเด็น เดี๋ยวเราต้องจับไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะชินเองนั่นแหละ เอ้า ทำไมอยู่หัวแล้วมันไม่ติดเลยวะ ไม่ติดคำว่าสุดยอดอะ น่าเสียดาย เกมบั๊กหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะล็อกวงใหม่ครับ รู้สึกว่าวงแค่นี้น่าจะไม่พอ ประมาณนี้ เอ้า โอ้โห น่าจะไม่ได้ครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะหลุดนะ เอาใหม่เอาใหม่ บูทอากาศน่าจะหลุดแน่นอนครับ จับยาก นั่นไง ผมจับไม่เป็นเลยนะตัวเนี้ย เอ้า มันไม่ติดอะ ได้ไงอะ ก็ปกติก็จับบนหัวมันนะ เอาสุดท้ายก็ได้ โอ้โห เยี่ยมยอดจริงๆ โอเค ได้มาแล้วครับ สำหรับ ดีออกซิด ร่างปกติ ตัวนี้จะบูตอากาศด้วยนะครับ เป็น pokemon พลังจิต ตัวดีครับผม บูตอากาศก็จะตัวดีประมาณนี้ นี่เท่เลย อย่างเท่ครับ แต่ไม่ชอบร่างปกติอะ เอาร่างแบบ ร่างป้องกันก็ยังถือว่าดี เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ร่างป้องกันยังมันมันเป็นยังไงครับ ไป โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับ นี่เลย ร่างป้องกันนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะต่างกันกับตัวนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็น่าจะดีแหละ ดีครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวดี ก็นี่เลยครับ ดีออกซิกร่างป้องกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็ให้เปิดแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว เดี๋ยวขอถ่ายไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราก็ไปตีตัวถัดไปกันเลยดีกว่าครับผม มาลุ้นกันว่าเราจะได้ชายนี่หรือเปล่าครับ โอเคครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สองของเราแล้วนะครับ ขอชุบชีวิตโปเกมอนก่อนดีกว่า ชุบก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวไหนที่ผมอยากจะเอาไปบ้างนะ อ่า ค้าง ค้างนะ ขออภัย อ่า เลื่อนไม่ลงอีก โอ้โห เป็นไรอ่ะ ค้าง มาค้างอะไรตอนนี้วะ เนี่ย ตอนที่จะชุบชีวิตก็ค้าง คือเราใช้พื้นที่ในการอัดคลิปนะครับ ก็ถือว่าเยอะ และด้วยความที่เราอัดคลิปไปด้วย ก็ค้างนะครับ แต่โทรศัพท์ผมเนี่ย พื้นที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ เดี๋ยวนี้เหลือ สี่ กิกแล้วครับผม <laughs> คิดดูครับผม คือทำคลิปมา สองร้อย คลิปอะ ก็ทำมาเรื่อยๆอะ คนก็ดูประมาณนี้แหละนะ แบทมิลตันก็น่าจะเป็นธาตุมืด แล้วก็ชุบกันก่อน ปุ๊บ แล้วก็ไป อ๋อ ปุ๊บ แบ็คเบลตัน ธาตุมืด ขึ้นชั่วร้าย โอเค เปิดก่อนเลยตัวแรก เปิดไข่ด้วยได้ไหมอ่ะ โอเค ใส่ไข่ด้วย พิเศษใส่ไข่ครับผม ก็หลังจากนี้เอาตัวเก่าๆไปกัดขย้ำธาตุมืด โอเค มีแค่นี้จริงหรือ มันก็มีแค่นี้ครับผม อ่ะ จัดแค่นี้ไป แพ้ธาตุมืดด้วยสินะ ลุยครับผม ตัวที่สองครับ ตัวสุดท้ายนะครับผม ดีออกซิด แกต้องตาย ไปครับผม สามัคคีคือพลัง ตายแล้วไหม ตายครับผม ตัวบาง แบ็คเบลตันล่าง ออโรล่านะครับผม ตาย ตายเลย ตายเลย บังกิรัส บังกิรัสจะเป็น ผมคิดว่าตัวนี้มัน ผมเห็นหลายคนที่เขาก็เอามาตีบอสกันนะ คือพวก พวกตัวแบบเนี้ยมันจะแนะนำมาตีบอสนะครับ ถ้าอยู่รอดตีประมาณสองครั้งก็ถือว่าคุ้มแหละ เลือดเหลือเล็กน้อยนะ ถ้าตัวไหนที่คิดว่าอึดนะครับ ก็สามารถเอาลงได้นะ แต่ก็เอาไว้เน้นพลังโจมตีด้วยก็ดี ตัวนี้อาจจะดีกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าตัวเมื่อกี้สอง สองพันสองร้อย แต่ตัวนี้ สองพันสองร้อยเก้า มาลุ้นกันครับ ถ้าชายนี่ออกเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็ก็จะดีไปนะครับ ไปครับ ชายนี่ออกมาครับ สิบหกบอลนะครับผม ใช้ โอ้โห ไม่นี่ครับผม สีส้มแดงปุ๊บปุ๊บ ขอล็อกลงครับ ไม่ล็อกละโยนเลย ติดคำว่าดีก็ยิ่งกว่าไม่ต้อง เอ้ย ดีกว่าไม่ต้องติดอะไร คือจับไม่เป็นด้วยเป็น ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นไปได้ไงครับเนี่ย โอ้โห ได้มาแล้วครับผม สำหรับ ดีออกซิด แต่ไม่ใช่นี่นะครับผม ตัวนี้น่าจะดีกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ แน่นอนครับผม ถ่ายไว้ เรียบร้อยครับผมก็ ไม่ใช่นี่นะครับ สำหรับวันนี้สองตัวเลย วันนี้เอาไปสองตัวเลย เพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปไปเนี่ยคนดูเริ่มน้อยลงผมก็จะพยายามให้มันมากขึ้น สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระทืบไลค์ให้ช่อง alekz2563 ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ใครดูจนจบคลิปต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ตอนนี้ยอดชั่วโมงก็จะครบ สี่พัน แล้วนะ ผู้ติดตามก็ใกล้จะครบแล้ว ยังไงก็กดกดกดให้มันถึงพันหน่อยแล้วกัน กดคนละ คนละหนึ่งคนพอ กดทีหนึ่ง เออ กดทีหนึ่งนะ ไม่ต้องกดสองครั้ง ไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม